3 3 4 5 6 7 8 นะครับ สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ เรามีอยู่กับ Kena The Bridge of Spirits part ที่ 5 อุ๊ยทำไมของจองอย่างเลย มา เรามาต่อ part ที่แล้วที่เรา มาเล่น puzzle ตรงนี้เนาะ เราพยายามจะไปหาทาโร่ ซึ่งทาโร่ไม่ใช่ขนมนะครับ เราต้องตรงมาทางนี้ใช่ไหมแล้วระหว่างทางมันจะมีให้เราไปเนาะเขียนกันไปเลยนะครับ จะไม่ต้องเสียเวลาแล้วแบบคำเพลงอะไร พวกนี้ไอ้พวกลูกกระจอก เอ้ยไม่ใช่เรียกลูกกระจอกไม่ได้น่ารักเชียว เขาคงไม่มารอเราใช่ไหม เออ แล้วผมรู้สึกผิดเลยผมเรียกเจ้าตัวน้อยผมว่าลูกกระจอกอะเอาเป็นว่าสัตว์เลี้ยงอันที่น่ารักแล้วกันนะครับ แล้วมาตรงนี้เปล่าวะ ชัวร์ครับ 100% พันล้าน นี่ครับทาโร่ love ใช่ไหม ถูกเพลงแหละมา กดเลย เอ้าไม่ใช่กดผิด กดแล้ววะ E เออ นั่นแหละ โอ้โห แล้วมันต้อนรับแขกให้กูด้วย ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมาก ยังไง ยังไงโอ้โหยามิเตกุดาไซยามิเตกุดา ฮึบฮึบปุ๊บ มายังไงต่อจ๊ะ ยังไงต่อ จะเข้าไปตีแล้วนะเฮ้ย มาอีกรอบหนึ่งครับ อีกสักรอบนึงจะเป็นไรไป อื้อ ช่องนี้มันพาตัวเอก ลวงบ่อยแล้ววู้วู้ วู้ ฮึบ อึบเอ้ามันหลบได้เว้ย มึงหลบได้เหมือนกันเหรอ มึงหลบได้เหมือนกันเหรอ อึบ ฮึบ อู้ เอ้ย frame rate ตกเมื่อกี้ frame rate ตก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 นะ ขอโอกาสแก้มือ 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 ฮึบ เอออุ้ย frame rate ตก โอ้ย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 กำลังมันเดอร์กำลังมันเดอร์ สั่งได้ไหม สั่งไม่ได้ครับ สั่งไม่ได้ สั่งไม่ได้นะ อึบ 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 เออมา กูตีสวนให้ กูตีสวนยกชิดชกแทงมาอู้ ทำไมต่อได้ ทำไมต่อได้ ฮึบ อู้ เราก็ไม่ต้องไปอยู่ใกล้มันก็ได้ เราไม่จำเป็นต้องไปอยู่ใกล้มันก็ได้นะ ยังไงจ๊ะ ยังไงจ๊ะ เฮ้ย ได้แล้ว ได้แล้ว อุ้ย ได้แล้วจ้ะ ได้แล้วนะ ได้แล้วนะ ไป สั่งเลยครับ งงสิครับ ใครโผล่มาเยอะแยะ ฮึบ อึบ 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 เอาเพื่อนเยอะแยะไปหมดเลยนะ รอบนี้ขอเน้นๆ ขอเน้นๆ มึง พากูล่วง จบนะครับ เออ จบ <sighs> อ๋อ มันมาเฝ้านี่นี่เองครับ งั้นระเบิดไปเลย ทีนี้ผืนป่าเราก็กลับมาปกติ เฮ้ย ตำราครับ นี่น่าเป็นสุสานปะ ใช่ของตาลืมไหมไอ้สร้อยคอมีอะ <laughs> เฟรมกูเพิ่งมาไอ้บ้า อุ้ยจุ เกมสวยอลังการครับเนื้อเรื่องดีแต่ อุปกรณ์ไม่เอื้อมหน่อย
We leave offerings
พวกเราได้ถวายเครื่องบูชานะครับแก่ต้นไม้ผู้พิทักษ์ให้มันปกป้องในสิ่งที่เรารักนะครับ
Taro left this for the children.
แล้วทาโร่ก็ได้ทิ้งของพวกนี้ไว้ให้เด็กๆนะครับเพราะเขาก็กลัวสูญเสียเด็กเหมือน กัน
Many of the offerings here were placed by
มีหลายอย่างนะครับที่นี่เคยเสนอให้เคยให้กับหมู่บ้านแรกกับหัวหน้า
spirit hunters who use spirit energy to create powerful weapons.
และด้วยทักษะของ นักล่านะครับก็ได้ใช้พลังงานของจิตวิญญาณไปสร้างพลังงานเขาเรียกอะไร
I'm sure the Guardian Tree
สร้างอาวุธที่ทรงพลังนะครับ
them to help Taro.
และฉันก็มั่นใจว่าไอ้พวกต้นไม้ปกป้องอะไรพวกนั้นน่ะ มันน่าจะสามารถช่วยทาโร่ได้ อะไรว่า Guardian Tree นะครับ มา โอเค achievement ปลดล็อกทาโร่ love ทีเราก็ต้องไปไหนจ๊ะ ไปไหนอะ Open the Path the Lantern Cave ทางเนี้ยนะ งั้นเราต้องวาร์ปมานี้ป่ะ วาร์ปได้เลยไหม เอา เราต้องมาใกล้เจ้านี่ก่อนนะครับ เฮ้ยลืมเช็คเลยว่าข้างในมีอะไรให้เราค้นไหม แม่ แป๊บหนึ่ง เช็คก่อน ทุกซอกทุกตารางนิ้ว ไม่มีนะ โอเค ไป <sighs> มา คิวครับ วาร์ปได้เลย ทำไมยังไม่วาร์ป กำลังวาร์ปอยู่จ้า กำลังวาร์ปอยู่ มาครับ ข้างหน้าใช่ไหม น่าใช่นะ อุ๊ย เอ้า เวนกดผิดอีกแล้ว อย่านะ อย่าหลุดนะ เอ้ย เราต้องซื้อของ เราต้องซื้อของให้ทหารแล้วก่อน ลูกสมุนเรา ไหนดูสิ ออฟฟิศ เรายังซื้อไม่ได้นะครับ เสียดายจังเลย ออฟฟิศซื้อยังไงอะ ใครรู้บ้าง อันนี้เรามี1 2 3 4 มี5เท่ากับว่า อันนี้ผมต้องเอา อันนี้เพิ่มมาอีก1แล้วก็ทหารน้อย ทหารเห็ด2แล้วก็ทหารน้อย2มา นี่เพิ่มมาอีก1ไม่มีโบด้วย อ่ะ เอาเมสีไม่เรือนคนหนึ่งนะครับ แล้วก็ เห็ด1แล้วก็ที่เหลือก็2ป่ะ ครบยัง ครบแล้ว ทีนี้เราจะเป็น ยศถาบรรดาศักดิ์กันแล้วครับ ผมแบ่ง <laughs> แบ่งชนชั้นเลย ขนาดเป็นลูกสมุนน่ารักน่ารักผมยังต้องมานี่เขา ผมมาถูกไหมวะ ผมไม่แน่ใจอ่ะ ใช่ cutscene เข้าขนาดนี้ ใครที่เห็นว่าฉากมันเพิ่ง generate หรือเพิ่งทำให้ชัดก็อย่าเพิ่งนี่นะครับ Kena นี่ผมก็ลุ้นเหมือนกันว่าจะเล่นได้ไหม แต่ก็เล่นได้จนได้ แต่ก็อาจจะไม่ขนาดนั้น Internet forget covering the behind the mask นะครับ This is challenge ฮะ มี challenge ด้วยเหรอ ไหน มันต้องออกมาข้างหลังนี้ใช่ไหม อู้ Q interact เลย ลูฟูฟาว ลองดู ยิงลูกธนู ให้โดนนะ เอารออะไรอ่ะ ถ้ามีอะไรให้เล่นระหว่างทางก็ดีนะครับ จะได้ไม่เบื่อ เดี๋ยวทดสอบเขาเป็นนักแม่นลูกศรอยู่แล้ว มาเด้อมาเด้อ มาเด้อพี่น้อง อู้ โอ้ภายใน1 นาทีเหรอครับ เมอร์รี่เบิร์ดเราดูซิผมจะได้เท่าไหร่ อันนี้ทำอะไรเนี่ย นี่เหรอเอาเริ่มแล้วกิจกรรมเริ่มแล้วครับ ยังไงต่ออ๋อนี่1 2ไหน3 4อะไรวะเนี่ย อุ๊ย เอ๊ะ คืออะไรวะเอากูไม่รู้แหละกูยิงแล้วแป๊บนึง ฮึบ ยิง <laughs> Feel the sun Feel the sun เฮ้ย เอ้าลงน้ำแล้วทำไมมึงไม่เกาะให้กูอ้าวชิบหายแล้วชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว โอ้เสียเวลาไหมเนี่ยเสียเวลาไหมเสียเวลาไหม อ๋อขึ้นตรงนี้ได้ครับขึ้นตรงนี้ได้ มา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 เร็วเลยเร็วเลยเร็วเลย ฮึบฮึบ ช่องนี้ไม่เคยทำให้ผิดหวังจริงๆเรื่องความผิดพลาดเนี่ย ฮึบ ฮึบ โดนเลย รีบเลยครับรีบเลยมัน จะครบแล้วน่ะ กูว่ากูได้เริ่มใหม่แน่เลย อึ๊บ อึ๊บมาสุดยอดครับ reflex วัยรุ่นนี้ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะ ฮึบ ไปยิงครับห้อยโหนฮึบ หันหลังมายิงได้ไหมไม่ได้1 นาทีแล้วครับพลาดครับไม่ได้ละ งั้นแสดงว่าเดี๋ยวผมเริ่มใหม่ก็ได้มา เดี๋ยวเราเริ่มใหม่นะ ฮึบ อึ๊บ อึ๊บ มีทองตรงนี้นะเดี๋ยวผมจำไว้ ต้อง80เลยเหรอ โอ้เยอะนะเนี่ย เป็นรูปหัวใจด้วยฮึบ โอเคไม่ต้องเปลืองแรง76แสดงว่าผมมีผมพลาดบ้างดิ เดี๋ยวกูเริ่มใหม่ไม่ต้องห่วงครับ เพเกนเลยเดี๋ยวตัดให้ดู ได้ไหมได้ไอ้ยูได้เว้ยกู มาครับทีนี้เราก็ได้3ดาวไปที่เรียบร้อยเรื่องแบบนี้กูยอมที่ไหนเรา ได้อะไรวะเบบี้ลอน <laughs> ได้หมวกใหม่ ดีเลยครับมางั้นเราก็ย้อนกลับไปเลยดีกว่า <sighs> อู้ แล้วนี้เหลืออะไรครับเนี่ย Forest Country Yard Sweetie complete within 2 minutes นะครับ Use zero health power no damage โอ้โหกู มาครับงั้นเดี๋ยวผมก็จะลุยๆไปเลยกันเนาะ จะรอดไหมเนี่ยกู มู่17เออ เฮ้ย แม่มึงเกือบไปแล้วกู เกือบไปแล้วเกือบไปแล้วจ้า เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว ฮึบ ฮึบอึบ อึบ ยิงมาไหม ยิงมายิงมาจ้ายิงมาจ้าปึ๊บ อึบ มาแล้วตัวไม้นั่นมาแล้วตัวไม้นั่นมาแล้วตัวไม้นั่นมาแล้ว อืมอืม โอ้ย อุ๊ย โอ้ไม่ทันแล้วว่ะ ฮึบ ไปไหนๆก็ไม่ทันละ อุตรี่ มาครับคุณผู้ชม คือตอนแรกอ่ะผมเกือบจะทำให้มันสมบูรณ์แบบได้เลยนะแต่ว่ามันดันเจอบอสกิ่งไม้ get ป่ะ mini boss อ่ะคุณจำได้ไหม part แรกๆเลยอ่ะ ทำให้ผมรู้สึกว่าโอ้โหผมแม่งแบบ ยอมเลยตัวเนี้ย get นะคือตามจริงอ่ะถ้าเกิดมันมีแค่ตัวเนี้ยผมสามารถแบบว่าเต็ม3ดาวเลยนะ แต่ว่าเอาไว้รอบหลังแล้วกันนะครับเนาะ ผมเล่นหลายรอบมากจนผมแบบว่าถ้าผมแต่มาจมปักกับเกมนี้คือแบบไม่ได้ทำกิจกรรมอื่นมาดี งั้นก็ รอบแรกเอา3ดาวไปแล้วรอบนี้เอาดาวเดียวไปก่อนดูซิว่ากิจกรรมต่อไปมันคืออะไร โอ้โหผมแบบนั่งเงียบทั้งวันอะนั่งเงียบ <laughs> ที่ผมได้กี่ชั่วโมงแล้ววะ เนี่ยเล่นตั้งแต่ ผมเล่นตั้งแต่11โมงเว้ยแล้วตอนเนี้ยเที่ยง27ละ <laughs> เที่ยง27แล้วจริงๆ คือพูดตรงๆว่า น่ะอุ๊ยอะไรอะ New Office เหรอ จริงป้าเตง ชุดใหม่เหรอ ไหน อ๋อราคา2ดาวนี่ โอเค E 100 Q โอเค ทีแล้วก็เรียบร้อยแล้วเนาะ เราก็เหลือแค่มาเปิดหน้าต่างมะไม่ใช่เปิดหน้าต่างเปิดประตู แป๊บนึงขอไปเปลี่ยนชุดก่อน งั้นแสดงว่า เรามีตังค์ไม่พอเราต้องมีปลดล็อกชุดด้วย งั้นไปเลยดีกว่าครับ ไหน Equip item เลย มันต่างกันไงโอ้นี่ไง เออชุดนี้ก็เท่อยู่นะ อ้าวทำไม Equip ให้มานี่ Equip ให้หน่อย อันนี้ หมวกนี่ไงหมวกที่เราสามารถซื้อได้ครับแต่ไม่เอาไม่สวยเลย ไม่น่ารัก งั้นก็ไป ผมไปต่อเลยดีกว่า มันต้องมาตรงนี้ใช่ไหมทาโร่โอเค งั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดเนาะเดินไกลเชียววะวาร์ปไม่พอต้องเดินอีกมาครับ ตัดเลยดีกว่า เอาแล้วไงกูไม่ทันอะไรอะไรวะเนี่ยเมด แล้ววะเฮ้ย อ๋อมึงใส่ summon เหรอ ใส่ summon เหรออุ้ยจุ๊บ กู train มาเรียบร้อยแล้วกู train มาเรียบร้อยแล้ว ปึ๊บวู้ เฮ้ยมันตาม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 เออเอาไปโดนเพื่อนมึงเลย ตามไปแล้วตามไปแล้วกูไม่ต้องห่วงครับเดินลัดคิวลัดคิว ฮึบ ขอตีเจ้านี่หน่อย เอาเลย ไปเล่นงานมัน เล่นงานมันอุ้ยชิว เวแล้วไม่มีมีครับมีให้ฮิว มีฮิวเนาะฮึบอึบ อึบ อึบอุ้ย ขอหน่อยขอหน่อยเอาไม่ใช่จะกดไอ้นี่อู้ ฮึบอุ้ยจุ อึบ ไอ้นี่ขึ้นมาอีกแล้วไอ้นี่ขึ้นมาอีกแล้วไอ้นี่ขึ้นมาอีกแล้วแป๊บนึงนะครับปึ๊บ stop if นี่ออกไงอันติเนตาเออ ฮึบ เอาแล้วมันตามมาอีกแล้ว ฮึบปิ้ว กูปวดหัวกับมึงจริง ไอ้เฟสนี้กูปวดหัวมึงจริงๆ เออ วิ่งกูวิ่งวนได้วิ่งวนได้วิ่งวนได้ ไอ้นี่ขึ้นมาอีกแล้วครับ เมื่อไหร่มึงจะเลิกเนี่ย เมื่อไหร่มึงจะเลิกอุ๊ย เอาเลยครับ ฮึบ มาอุ๊ยมันจะเล่นมันจะเล่นแง่มันจะเล่นแง่ไหนไปไหนละ โอ้โหมีฮิวดิกูเหนื่อย กูเหนื่อยจริงกูเหนื่อยจริงหรือเราต้องยิงกระทามันวะลองดูไหม อึ๊บ เรานี่ได้ปะ มันขึ้นมาอีกแล้ว ผมไม่รู้ทำไมมันถึงขึ้นมานะ อย่าทำร้ายผมอย่าทำร้ายผมฮึบ ฮึบวู้ ฮึบ dealing damage ก่อน dealing damage ก่อน dealing damage ก่อนนะ เฮ้ยมันฮิวขึ้นเรื่อยๆมันฮิว เราต้องรีบโจมตีมันครับเพราะ ไปไหนละ หลบได้ กูตีลูกน้องมึงก่อนก็ได้แก้เขินนะ งั้นผมต้อง คิดวิธีละ ในเมื่อที่มัน summon ลูกน้องมาให้เราทำนี่นะเราก็ spawn นี่มันกลับครับ แล้วก็อาศัยนี้โจมตีมัน อึ๊บ อึ๊บอึ๊บพุ่ง มาแล้วนี่ครับสุดท้ายครับ อึ๊บเดี๋ยวนะเราเข้าไปโจมตีมันเฮ้ยอย่ามึงไม่ทันไม่ทันนะไม่ทัน <sighs> เกือบไปแล้วกู มันเกือบได้ฮิวแล้ว ทีนี้ก็ ทางไหนจ๊ะทางนี้ พี่แกมีบทสนทนาอะไร
I don't know what corruption waits for you in the Lantern Cave,
ฉันไม่รู้มาก่อนเลยว่าไอ้เจ้าตัวพวก
but I suspect Taro's spirit will like
นั้นน่ะมัน มารอเธออยู่ อะไรวะถ้ำตะเกียงเหรอ แต่ฉันก็สงสัยจุดจบของทาโร่เหลือเกิน ถ้ำตะเกียงนะครับดูจากชื่อถ้ำตะเกียงก็ไม่แปลกใจพี่แกมีตะเกียงอยู่ห้อยอยู่หน้าประตู ปึ๊บ อ๋อเขาเปิดประตูให้เราครับ คุณผู้ชมก็ feel แบบเห็นแล้วจ้า <laughs> นะ ไปต่อครับเราเดี๋ยวเราจะเอาอันนี้ให้เสร็จเนาะแล้วเราค่อยจบ part กันดีกว่า ผมเกรงว่าผมน่าจะเล่นได้ไม่นานหรอก คุณเวียวสั่งหอนแปลกๆว่ะ กูว่ากูได้บวกแน่เลย ใช่ไหม มันนี่เหรอ ดูทรงแล้วน่าจะขึ้นแบงค์บนอ๋อดีนะไม่ได้บวก แต่ทำไมมันทำทางเหมือนแบบว่ามันมีของเลยอะ เก็ตไหมคุณผู้ชม sense ผมมันบอกอะ เล่น Tomb Raider มาเยอะไงเล่นเกมใน Open World มาเยอะไงมันเลยมี sense บอกนะ แต่ skill การเอาตัวรอดกันแบบว่า <laughs> บวกกันตีชาวบ้านเขานี่คือไม่ได้เก่งเลย ไป ไปเปิดประตูให้เขาครับ เรามาถูกทางใช่ไหมเนี่ย มันต้องมาตรงนี้ เอ๊ะ ไม่ใช่มันต้องมาตรงนี้เหรอแล้วก็เดินทางไปตรงนี้ เอ๊ะแล้วผมมาไหนเนี่ยลองดูนะ ถ้าไม่ใช่ไม่อะไรก็ตัดเอานะครับ กูว่าแปลกๆว่ะ น่าจะผิดทางนะครับ โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ตัดมาอีกรอบนึง นั่นแหละ ที่นี่เลยมีขึ้นชื่อว่า Lantern Cave เป็นเพราะว่าชื่อคือตะเกียงนี่เอง อู้ frame rate ตกครับ frame rate นี่นะปึ๊บปึ๊บขอตังค์หน่อยนะขอบคุณครับ ไป เอ้าไม่สไลด์แล้วเหรอ โหมืดนะ อุ้ยเหมือนกลับมา ฉากแรกเลยอะ กูลางสังหรณ์ไม่ดี โอ้โห ผมไม่แปลกใจเลยทำไมผมลางสังหรณ์ไม่ดีแม่งมึงเอ้ยเยอะ ปึ๊บ อะไรขอดูเทคนิคกันตีปึ๊บ กระโดดทุบครับกระโดดทุบยังไงต่อ เฮ้ยเอา ขัดจังหวะ ขัดจังหวะเด้อ เฮ้ยทำไรทำไร อุ้ยมันกวาดครับมันกวาดผมตีได้ไหมตีได้จ้ะแต่อันตรายเกินไปนะอุ้ย คือกูไม่ได้อะไรหรอกกูรำคาญในพวกนี้เนี่ย แล้วมันสปอนเรื่อยๆเลยครับผมว่าอย่าไปสนใจมันเยอะอย่าไปสนใจมันเยอะเลย เรามีเลือด อุ้ย อึ๊บนั่นแหละ เราสามารถนี้ได้ไหมไม่ได้ครับ อุ้ยทำอะไรเฮ้ยไอ้นี่ได้เอ้า ใช้เสือเอ้า เฮ้ยได้ไหมได้ครับระเบิดได้ เรากันบอลได้แป๊บนึง ปึ๊บขอนี้ก่อนเอาเลือดก่อน ปึ๊บกู มาเติมฟาร์มแป๊บนึงเติมฟาร์มนะ มืดก็มืดมองเฮ้ยมันจะตีผมมันจะตีหลบคิวไม่ทันหลบคิวไม่ทัน ฮึบนี่ไง มันตีแล้วมันตีปล่อยมันตีไปขอฟาร์มแป๊บนึง ขอฟาร์มแป๊บนึงนะขอฟาร์มแป๊บนึงนะตามเรื่อยๆจังตามเรื่อยๆตามเรื่อยๆตีลูกน้องเพิ่มเลย ยังไงครับ ฮึบปู้ ไอ้นี้เปิดยังไอ้นี้เปิดยังยังไม่เปิดครับไอ้ก็ตีฟาร์มเรื่อยๆ ไปไหนละ มันไปไหนละเอาอยู่นี่ ฮึบปู้ปู้ ปู้ ปู้ ปึ๊บ มันไม่เหมือนตัวอื่นเลยอะ ที่เราจะอู้ ปึ๊บปิ้วปิ้ว ไม่โดนครับ ยังไงปึ๊บปู้ อึ๊บ มึงเปิดอย่างนั้นสักทีมึงเปิดอย่างนั้นสักที อึ๊บ ปู้ปู้ อึ๊บ ปู้อุ้ยมันจะเริ่มมันเริ่มนี้อุ้ย อุ้ยชิบ เอาเร็ว ลูกแม่ลูกแม่เอ้ยระเบิดไหม กูกดนี้ได้ไหมกดไม่ได้ครับไม่ทัน รู้ pattern แล้วนะรู้ pattern แล้วนะ กลุ่มรำคาญพวกมึงจริงเลยวิ ผมว่าผมต้องใช้ตัวเลือกสุดท้ายแล้ววะ มาเอามา อุ้ย อึ๊บ ปล่อยผมปล่อยนั่นขึ้นแล้ว ไม่สนใจแล้วไอ้บ้า มา อึ๊บขอนี่นะเดี๋ยวไม่มีใช้นะ ยังไงจ๊ะ ยังไงจ๊ะบุ๊บ ต้องล่อมันไปเรื่อยๆครับต้องล่อผมว่าต้องล่อไปเรื่อยๆนะ ไปไหนละมาละมาละมาละ ไอ้ลูกน้องก็ตีแม่นเหลือเกิน กูรำคาญพวกมึงจริงเลยฮึบ อุ้ย อึ๊บ เมื่อไหร่มึงจะปล่อยท่าไม่ตายเนี่ย เมื่อไหร่จะปล่อยท่าไม่ตาย ต้องให้ลูกน้องตายกันอีกกี่คน มาแล้ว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 แล้ว ฮึบ นั่นแหละโอ้กว่าจะเข้าใจ เรานะครับ กูรำคาญมึงแหละ <laughs> ไอ้บ้าตามจิกกูไม่เลิก ไหน เฮ้ยสั่งได้แล้วนี่ อุ๊ยเอาแล้วกูจะวิ่งเข้าไปหาเขาทำไมวะ โดนมาโดนมาโดนมานั่นแหละโดนมานั่นแหละมามึงมานี่มึงมานี่มึงมานี่ มาตรงนี้มานี่ มา และ ฟาดอีก ทืบเท้าเหรอ ฮึบมันโดดกลับว่ะ อุ้ยเชี่ยมโดดกลับมันจะพุ่งกลับมา เอาละเอาละ จะโดนมาไหมไม่โดนมานะ หนึ่ง อึ๊บ ไปไหนละอุ้ยมันพุ่งมาดีนะกูไม่โดน ทืบเท้า หนึ่งสองมา เฮะ หุ่นเดิน หนึ่งครับ สองก็มา หนึ่ง ทืบเท้า หนึ่งครับ สองครับมา ชิกระดูด สวย อีกรอบเดียวนะอีกรอบเดียว อันนี้หลบอย่างเดียวเลยหลบอย่างเดียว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  หลบอย่างเดียว กูขอทีนึง เอ้ยได้ไหม ตายยังอ้าวตายลูกเดียวสอนเดียวตายโอ้โหเวรเอ้ยกู ของมึงจะร่วง กูอยากจะด่าพ่อล่อแม่มันเหลือเกิน ขออภัยนะขออภัย ไม่คิดว่าจะเหนื่อยขนาดนี้ไปกลับไปใส่ตัวกันลมต่อ อันนี้อะไรครับเนี่ยเป็นรูปแก้วนิมิต ไม่ดราก้อนบอลเหรอ ได้สักทีหนึ่งนะครับ แล้วผมก็บอกนะว่าผมเล่นเป็นโหมดไอ้เนี่ยอะไรวะ โหมดปานกลางครับ แล้วคือแบบเหนื่อย พูดตรงๆไปครับ น่าจะหมดแล้วเนาะ แล้วกลับขึ้นไปยังไงเนี่ย ฟรีทาโร่เรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับโอ้โห กูอยากจะร้องไห้ ไอ้บ้า แล้วออกไงวะเนี่ย ออกไงอะ ปึ๊บ เก็บเพชรเก็บของกันนะ งั้นลาตรงนี้แล้วกันนะครับ กดยังไงกดกูลืมปุ่มไปแล้วหมดเอ้าไม่ใช่กดซีดิ มา เอา นั่งไม่ได้งั้นช่างมันนะครับ <laughs> งั้นก็ขอจบกับKena The Bridge of Spirits ไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมบอกเลยว่า part นี้ผมน่าจะตัดเยอะ ถ้ามันรู้สึกแบบขัดตอนอะไรยังไงขออภัยจริงๆนะครับผมยังไม่ชินกับเกมนี้เลย งั้นฝากเนื้อฝากตัวคุณผู้ชมด้วยไว้เจอกันคลิปหน้าเกมหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ
Lonely nights, no end in sight. We used to hold so tight. Stars fade away one by one. Dreams we had now all undone.